เนี่ยรับมาอีก 421 ล้านนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เงินเรามี 1,166 หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำเพจเติมเกม Over Top Hub ผู้ติดตามกว่า 70,000 คนนะครับ บริการเติมเกมราคาถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอนครับเพื่อนๆสำหรับเกม FIFA Mobile ของเรานะครับ ก็มีโปรโมชั่นมากมาย ใครสนใจนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้ description หรือจะแอดไลน์นะครับ over_tophub อย่าลืมแอดด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FIFA Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันว่าเส้นทาง 1000M ของผมเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ 129M นะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมมั่นใจว่าผมจะต้องได้ 1000M แน่นอน เพราะว่าตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทยอยขายนักเตะยีโร่110เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เนี่ยก็ขายไปแล้วนะครับล็อตแรกก็คือ 25 ตัวนะครับ ผมก็ขายไปในราคา 19ล้าน5แสนนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวพวกนี้นะครับผมซื้อมาราคาประมาณ 13.6M นะครับ ก็ซื้อมาเก็บไว้สักพักแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็รอราคาขึ้น ตอนที่ผมซื้อนะครับ ผมก็เคยแนะนำเพื่อนๆไว้แล้วนะครับ ตอนกิจยีโร่พรามเข้ามาใหม่ๆ ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่ผมพอใจในกำไรแล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจขาย ผมก็มีเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงรีบขายนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยกิจอีโร่อันเก่านะครับ ก็จะเอาออกไปนี่ฮะเหลือเวลาอีก 10 วันนะครับ หลังจากนี้ยีโร่110หาไม่ได้แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจขายนะครับ นั่นก็คือนักเตะพรามยีโร่นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้นักเตะพรามยีโร่เนี่ยราคาถูกมากๆเลยนะครับ ราคาประมาณ 28M นะครับ ก็แลกไปเขาไม่ค่อยคุ้มนะครับ เราต้องเสียแต้มด้วย นี่ฮะราคาตกต่ำมากนะครับ เดี๋ยวจะตกต่ำกว่านี้อีกนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าทุกคนเนี่ยแห่ขายกัน ถามว่าถ้าเราซื้อมา 2 ตัวนะครับ แล้วเราเอามาแลก111 จะคุ้มไหม ผมก็บอกเลยว่ายังไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าราคาตัว 111 ตอนนี้นะครับ ตันหมดแล้วนะครับ เหลือแค่รูทกุลิตเท่านั้นนะครับ ที่ยังไม่ตัน นี่ฮะแม้ตั้งยายาตูเล่นะครับ ก็ลงมาราคาต่ำสุดแล้วนะครับ และ 111 ตัวอื่นเนี่ย 999 แล้วนะครับ ก็มีแค่รูทกุลิตตัวเดียวนะครับ ที่ราคาสูงสุดนะครับ ตัวอื่นก็คือ 999 หมดแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อมา 2 ตัวนะครับ ไปแลก111 เพื่อนๆก็จะได้ 111 ในราคาต่ำสุดประมาณ 68M เพื่อนๆเสียเงินไปประมาณเกือบ 60M นะครับ ได้คืนมา 68M นะครับ เพื่อนๆอย่าคิดว่าคุ้มนะครับ เพราะว่า สมมุติขายได้นะครับ ก็โดนหักภาษีไปแล้วนะครับ 6.8M นะครับ เผลอๆนะครับ EA อาจจะปรับเรทราคาต่ำสุดของ 111 นะครับ ขาดทุนแน่นอน เดี๋ยวเรามารับชุดนี้กันก่อนนะครับ 25 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงินกันนะครับว่าจะได้สักกี่ M นะครับ หลังจากหักภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ รับไปเลยนะครับ ก็ได้มา 439M นะครับ ตอนนี้ผมก็มี 569M เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เหลือนักเตะฮีโร่ให้ขายอีก 34 ตัวนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะ ก็มีให้ขายอยู่นะครับ ผมก็จะขายเลยนะครับ ก็ขายราคาเดิม 19.5M ก็ขายหมดเลยนะครับ
A few moments later.
ก็โอเคนะครับ หลังจากที่เราตั้งขายไว้นะครับ ผมขายออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ นักเตะยีโร่110นะครับ59 ตัวนะครับ ขายไปในราคา 19M 500,000นะครับ เดี๋ยวผมรับเงินเลยนะครับ เนี่ยรับมาอีก 421 ล้านนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เงินเรามี 1,166 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่คือเส้นทางสู่ 1000M ของผมนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าเพื่อนๆติดตามผมตั้งแต่แรกนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าผมมีเงินอยู่ประมาณ 400M นะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถทำให้มันเป็น 1000M ได้แล้วนะครับ แต่มันยังไม่จบนะครับเพื่อนๆสำหรับกิจนี้เนี่ยเราสามารถหาเงินได้อีกนะครับ เพราะว่ากิจยังเหลืออีกหลายวันนะครับ ซึ่งนักเตะที่ผมรอขายก็คือนักเตะ AC มิลานตัวนี้นั่นเองนะครับ ผมคิดว่าน่าจะขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าสัปดาห์หน้านะครับ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะเตะแล้วนะครับ AC มิลานกับอินเตอร์ และก็นัดแรกเนี่ยเล่นในบ้าน AC มิลานนะครับ ผมหวังว่านักเตะซีมงเคียตัวนี้นะครับ ราคาจะขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แล้วผมก็จะปล่อยนะครับสำหรับเป้าหมายต่อไปของผมนะครับ นั่นก็คือ 1,500M นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะครับ ว่าหลังจากจบกิจ UCL นะครับ ผมจะมีเงินเท่าไหร่ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปหาเงินเก็งกำไรนักเตะนะครับ ก็ติดตามช่องวันวานไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ